ไม่ต้องไปขอร้องพวกเขาหรอก นี่บัตร Black Card ของฉัน พี่เอาไปจ่ายค่ารักษาเฉิงๆก่อนก็ได้
ไหนดูสิ เธอไปเอาบัตรปลอมนี่มาจากไหนกันน่ะ กล้าดียังไงถึงบอกว่านี่เป็นบัตร Black Card ในโลกนี้มีแค่สามใบเท่านั้น แม่บ้านตัวเหม็นสาบแบบเธอจะมีของดีๆแบบนี้ได้ยังไงกัน คงไม่พ้นเป็นของปลอมสินะ
บัตร Black Card ต้องมีชื่อเจ้าของระบุไว้อยู่แล้ว ก็เห็นเห็นอยู่ว่าตัวเลขบนนั้นเป็นชื่อของฉัน
ขนาดนี้แล้วยังโกหกอีกเหรอ ธนาคารไหนจะใช้ตัวเลขแทนชื่อคนกัน คิดว่าคนอื่นจะโง่ และโดนหลอกง่ายๆเหมือนเธอละสินะ
นี่คือบัตร Black Card ถ้าคุณทำมันเสียหายแล้วก็ต้องชดใช้หมดตัวแน่
เธอ
ทำอะไรอยู่นะ อีกไม่นานคุณฟางก็จะมาตรวจสอบที่นี่อยู่แล้วทำไมยังมัวทะเลาะกันอีกถ้าคุณฟางมาเห็นเข้าเราคงไม่ได้ลอยหน้าลอยตาอยู่ที่นี่แน่คุณลุงมาได้ยังไงครับผมกำลังรีบแก้ไขปัญหาพวกนี้อยู่เลยเป็นเพราะนางฟางชูหลานนี่แหละไม่ได้อาจเอาบัตรเครดิตปลอมมาอวดพวกเรานะครับ นี่มัน บัตรเครดิตระดับ Black Card นี่คุณลุง ว่ายังไงนะครับนี่คือ Black Card จริงๆเหรอ
เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นของปลอมแน่นอนเลยค่ะ จะเป็นบัตร Black Card ได้ยังไงกัน
จะจะรู้อะไร บัตร Black Card มีตัวเลขกำกับไว้แทนชื่อย่อของเจ้าของเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ
ทีนี้เชื่อแล้วหรือยังว่าฉันพูดจริง เอาละเอาบัตรฉันคืนมา ฉันจะไปโรงพยาบาลกับพี่ชุนเมย
เธอ เธอเป็นแค่แม่บ้าน แล้วจะมีบัตร Black Card ได้ยังไง เธอต้องไปขโมยใครมาแน่ๆ ผู้จัดการเซียว เธอไม่เพียงแต่ขโมยสร้อยคอเพชรของฉัน แต่ว่ายังกล้าขโมยบัตร Black Card ของคนอื่นอีกด้วย คุณต้องลงโทษเธออย่างรุนแรงเลยนะคะ
ว่าอย่างไงนะ
ยูนานา ช่วยดูให้ชัดๆด้วย ตัวย่อด้านหน้าเป็นอักษรชื่อย่อของฉัน เอฟ เอส แอล ในชื่อของฉัน ฟางชูหลาน บัตรใบนี้เป็นของฉัน
ใครบอกได้แล้วว่าชื่อย่อนั้นเป็นชื่อเธอ แม่บ้านกระจอกกระจอกจะมีบัตร Black Card สุดหรูได้ยังไง
เอาละเลิกเถียงกันได้แล้วฉันจะเก็บการ์ดใบนี้ไว้และจะไปตามหาเจ้าของมัน เอง
Black Card ใบนั้นเป็นของฉันและคุณจะเอาไปได้ยังไง เสี่ยวจุนเจีย นี่เท่ากับว่าคุณยักยอกทรัพย์นะ
นี่ยักยอกทรัพย์ที่ไหนกันเธอต่างหากที่เป็นหัวขโมยลักทรัพย์นะ
โวยวายอะไร
คุณฟู่มาทำอะไรเหรอครับ
คุณฟางก็เลยจะมาที่นี่แล้ว ฉันเลยมาตรวจดูความเรียบร้อย ทำไมที่นี่ถึงเสียงดังขนาดนี้ล่ะ
คุณฟู่ ดูนี่สิ นี่คือ Black Card ระดับพรีเมียมพร้อมเครดิตแบบไม่จำกัดนะครับ
Black Card Premium บัตรเครดิตรุ่นนี้ที่ใช้ตัวเลขแทนชื่อย่อเจ้าของบัตร
ใช่แล้วครับ
นี่ของฉันเองแหละ
นั่นมันบัตรของฉันนะ ทำไมเธอบอกว่าเป็นของตัวเองล่ะ
โถ่เอ้ยผมนี่โง่จริงๆคุณฟู่ชื่อว่าฟู่ซือหลานตัวย่อ เอฟ เอส แอล ของ Black Card ใบนี้ก็เห็นอยู่ชัดๆแต่ผมถามไปได้ไงว่าเป็นบัตรของใครจะมีใครที่มีบัตรแบบ Black Card Premium แบบนี้ได้ที่แท้ก็เป็นของคุณฟู่นี่เอง
ก็แง่ล่ะ บัตรเครดิตสุดพรีเมียมไม่จำกัดวงเงิน มีแต่คนสถานะอย่างฉันเท่านั้นแหละที่จะมีได้
อ้าวนั่นน่ะสิค่อยสมกับเป็นคุณฟู่หน่อยแม่บ้านกระจอกคนเนี้ยอ้างว่านี่เป็นบัตรของเธอฉันน่าไม่อายเลยจริงๆนะ
พูดไปสองไผ่เบี้ย เอาหลักฐานมาดูกันดีกว่า คุณฟู่มีหลักฐานหรือเปล่าคะ ว่า Black Card ใบนี้เป็นของคุณ
ก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว จะเป็นของแม่บ้านอย่างเธอไปได้ยังไง น้องฟาง เลิกต่อล้อต่อเถียงกันเถอะเฉิงเฉิงอยู่ในโรงพยาบาล ฉันรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ชุนเมยบัตร Black Card นี้มีข้อมูลประจำตัวของฉันอยู่ เดี๋ยวถามธนาคารเอาก็ได้ คุณกล้าโทรไปยืนยันที่ธนาคารหรือเปล่าล่ะ
ฮะคุณฟู่คุณฟู่ครับทำไมถึงหักมันทิ้งล่ะครับนี่คือ Black Card ระดับพรีเมียมเลยนะ
ก็นี่มันบัตรของฉัน ฉันไม่อยากใช้ก็เลยหักทิ้ง มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
ฟูซือหลาน นั่นบัตร Black Card ของฉันนะทำแบบนี้ได้ยังไง
เธอกล้าเรียกชื่อฉันห้วนๆได้ยังไง